น้องอินดี้ค่ะ น้องอินดี้อนุบาล3/6ค่ะ น้องอินดี้ค่ะ
ให้กลับไปเลย
กลับได้เลยค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่ยังพี่มอง สวัสดีครับพี่ยังลูก สวัสดีครับคุณครูเก่งมากอุ้ยแตะมือกับคุณครูด้วยน่ารักจัง ขอบคุณนะคะคุณครูดีค่ะ ไปพี่นักเรียนของเรา สัปดาห์นี้มาเรียนแค่1 วัน1 วันถ้วน จันทร์อังคารหยุดไม่สบายนะคะ วันพุธมาพรุ่งนี้ก็หยุดอีกเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเป็นอะไรนะคะชุดนักเรียนเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมไหว้ครูแต่ลูกชายแม่ ยังปักชื่อไม่เสร็จเลย แล้วเพิ่งซื้อชุดได้วันนี้ ชุดไซส์เขาเพิ่งมานะคะ แล้วก็เลยจะหยุด อีกทีวันพรุ่งนี้อีกนะคะ แล้วก็อะไรวันศุกร์ไปบำบัดเนาะ พี่มองไหว้พระก่อนลูกไปไหว้พระก่อน พี่มองหันไปไหว้พระก่อนครับ ทางนู้นลูกทางนู้นพี่มอง หันไปไหว้พระทางนู้นก่อนนู่นพี่มองครับ นี่ไหว้พระเร็วทูครับ ทูครับยัง จะมองทูครับก่อน ทูครับพระก่อนนี่ทางนี้ลูกมา จะมองนี่ ทูครับก่อนไหว้พระก่อน โอ้โห เก่งมาก โอเคไปกลับบ้านกัน